วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่อง หมอกบกำมะลอ ณ หนองน้ำแห่งหนึ่ง ในฤดูฝน กบตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมานั่งบนใบบัว พร้อมประกาศให้สัตว์ทั้งหลายรู้ว่า ข้าเป็นหมอที่รอบรู้ทุกเรื่อง และสามารถรักษาโรคต่างๆได้ ใครที่มาให้ข้ารักษา จะไม่คิดค่าตอบแทนเลย สัตว์ตัวอื่นๆได้ยินกบพูดเช่นนั้น ต่างก็พากันดีใจ ที่หมอกบจะช่วยรักษาให้หายป่วย ในขณะนั้นเอง สุนัขจิ้งจอกที่เดินผ่านมาได้ยินเข้า ก็พูดจาเหน็บแนมเจ้ากบว่า ก่อนที่เจ้าจะรักษาสัตว์ตัวอื่นๆให้หายป่วย เจ้าไปรักษาผิวหนังอันอัปลักษณ์ของตัวเองให้หายก่อนจะดีกว่าไหม สัตว์ทั้งหลายที่ได้ยิน ต่างก็เห็นด้วยกับคำพูดของสุนัขจิ้งจอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนที่คิดจะช่วยเหลือใคร จงช่วยเหลือตัวเองให้ดีเสียก่อน